ปีแรกพี่ก็ขาดทุนเป็นล้าน เราเอามาใน volume ที่น้อยๆ มันก็ต้นทุนสูง เราไปเสียค่าที่ค่าใช้จ่ายออกบูธค่าเดินทางค่า cost ทุกอย่างมันมีต้นทุน ไม่ยอม ถ้ายอมไม่มีวันนี้แน่นอน มีความมั่นใจของเรามันดีอะของเรามันถูกอะแค่อย่างเดียวเลย ให้เขารู้จักเราแค่นั้นเอง พี่ใช้เวลาปั้นขึ้นมาใหม่ 4-5 เดือน ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอน ออกบูธขายของยืนไลฟ์เที่ยงคืนตีหนึ่งช่วงแรกๆคือทำเองทุกขั้นตอน ขายเองแพ็คเองตอบลูกค้าเองส่งเองลดต้นทุนให้ได้เยอะที่สุดหมุนเงินกลับมาให้ได้เร็วที่สุด สวัสดีค่ะ อันนะคะ เจ้าของเพจมิกิ From Jpan นะคะ ที่เห็นด้านหลังนี้ก็คือเป็นโกดังนะคะ เสื้อผ้าสินค้าญี่ปุ่นมือหนึ่งนะคะ ของเรานำเข้าเองไม่ผ่านคนกลางเลยลูกค้าสามารถมาเลือกมาชมมาช็อปได้เลยนะคะ ในราคาต้นทางเลยค่ะ คือเริ่มจากว่าพี่ชอบเสื้อผ้าชอบไป F ชอบไปดูไลฟ์สดคนที่เขาขายเนี่ยเนาะแล้วบวกกับมีสามีคนญี่ปุ่น เริ่มเห็นช่องทางว่าคนไทยชอบของญี่ปุ่นนะพอเป็นของญี่ปุ่นเฮ้ยดูดีอะดูน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นจุดประกายที่ว่าลองไปหาสินค้าญี่ปุ่นมาขายดีกว่า เริ่มธุรกิจจริงๆก็จะประมาณ4ปีแล้วค่ะในการขายเสื้อผ้านะคะเข้าออนไลน์ประมาณ3ปี จุดเด่นของพี่เป็นเสื้อผ้าญี่ปุ่นมือหนึ่งคนจะมองว่าเฮ้ยเสื้อผ้าญี่ปุ่นมือหนึ่งมันต้องแพงแน่เลยจับต้องยากแต่ว่าของพี่นำเข้ามาได้ในราคาที่แบบถูกมากๆเพราะเรามาใน volume เยอะๆแล้วก็จะได้ต้นทุนที่ถูกแล้วเราก็เอามาปล่อยบางทีก็จะมีแม่ค้ารับไปขายต่ออย่างเงี้ยค่ะเขาก็สามารถไปบวกต่อทำกำไรกันต่อได้ค่ะ สินค้าในร้านจะบอกก่อนว่าไม่มีแบรนด์ที่ขายอยู่ในไทยเนาะคนไทยอาจจะไม่รู้จักแต่ว่าเป็นแบบแบรนด์ที่เขาขายอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มต้นตั้งแต่30 บาทเป็นแนว accessory ต่างหูอะไรเงี้ยน่ารักน่ารักหมวกอย่างเงี้ยค่ะ80 บาทค่ะสินค้าจะเติมเข้ามาทุกวันนะคะโซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนเสื้อผ้า100 บาทเท่านั้นนะคะมาเลือกมาดูได้เลยเสื้อยืดกางเกงเสื้อทำงานอย่างเงี้ยนะคะลูกค้าของผู้หญิงของผู้ชายไฮไลท์ของร้านคือเป็นเสื้อโค้ทเสื้อกันหนาวญี่ปุ่นเป็นประเทศที่เย็นเสื้อโค้ทเสื้อกันหนาวเสื้อไหมพรมแจ็คเก็ตสเวตเตอร์จะเยอะมากงานญี่ปุ่นสวยๆแบบเนี้ย200แจ็คเก็ตเงี้ย400นี่ก็มีโซนรองเท้า100 200 บาทอย่างเงี้ยค่ะบูทสวยๆแบบเนี้ย200หาที่ไหนจ๊ะอันนี้ก็จะเป็นโซนรองเท้า100 บาทนะคะพวกงานแฟชั่นสาวออฟฟิศเด็กนักศึกษาวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ100 บาทเท่านั้นเองนะคะ จะมีโซนเสื้อผ้าเด็กนะคะที่อยากจะแนะนำยิ่งเด็กเนาะเสื้อผ้าเด็กแพงแล้วก็เปลี่ยนไซส์กันบ่อยมากๆลูกโตไวใช่ไหมคะก็มาที่นี่ได้เลยมีแบบหลากหลายให้เลือกนะคะอัปเดตใหม่ตลอดแบบนี้เลย100 บาทขึ้นห้างนี่ตัวแบบนี้บอกเลยว่าแพงมากชุดจิมเบเด็กญี่ปุ่นอย่างเงี้ยน่ารักไหม100สินค้าด้านหลังนะคะเราจะเติมใหม่ทุกวันนะคะเติมทั้งวันเลยมีสินค้าให้เลือกมากกว่า10,000 ชิ้นเลยค่ะ ผลตอบรับแรกๆน่าจะเป็นกันทุกคนเนาะไม่มีใครรู้จักเราเปิดไลฟ์สดมาก็ไม่มีคนดูเราก็เริ่มทำการตลาดโดยการออกบูธตามห้างแจกนามบัตรให้ลูกค้าได้เจอได้จับสินค้าเขาก็จะว่าไปขายที่ไหนต่อซื้อได้ที่ไหนอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนแรกเราก็อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยให้เขารู้จักเราก็เลยได้ลูกค้าจากตรงนี้สะสมขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วปากต่อปากบอกต่อกันลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำเยอะมากๆของเราของดีของถูกบริการลูกค้าดีลูกค้าก็ประทับใจค่ะ Facebook เขาก็ปิดกั้นการมองเห็นเนาะพี่ใช้เทคนิคว่ามาให้เป็นเวลาลูกค้าจะรู้แล้วเสาร์อาทิตย์ 11 โมงเขาก็จะเปิดมาแล้ว Facebook ปิดกั้นแต่ลูกค้ารู้แล้วเหมือนเป็น routine เป็นแบบว่ากิจวัตรเขาเลยว่าร้านเนี้ยเดี๋ยวมาเวลานี้เปิดขึ้นมาเสาร์อาทิตย์ยังไงก็ได้เจอเรา ถ้าขายส่งจะได้แบบสมาชิกซื้อครบ 15,000 บาทลดอีก 10% แค่เปิดบิลครั้งแรก 15,000 ลด 10% ซื้อครั้งต่อไปไม่มีขั้นต่ำลูกค้าจะมาซื้อ 1,000 2,000 ก็ลด 10% ปกติของพี่ไม่มีขายเหมา คือลูกค้าติดต่อมาแบบขายเหมาไหมขายยกกระสอบไหมคือพี่ไม่มีงานแบบนั้นนะคะจะซื้อเยอะซื้อน้อยกี่ตัวก็แล้วแต่พี่ให้ลูกค้าเลือกเองทุกตัวถ้าเกิดสมมติว่าเราเหมาไปบางทีได้ของไปไม่ถูกใจหรือไม่ตรง target เขาถ้าคนขายจะรู้ลูกค้าเราว่าลูกค้าเราอะสไตล์แบบนี้ขายแบบนี้อยู่เราไปแบบนี้เราสามารถขายได้มันก็จะไม่มีค้างติดมือมันทำให้เขาแบบปล่อยออกได้หมดมันก็จะได้กำไรทุกตัวไม่ขาดทุนเขาอะค่ะ มีแม่ค้าที่แบบว่าน้องอันรู้ไหมว่าพี่อ่ะขาดทุนมาตลอดเวลาพี่ขายของพี่ไม่เคยได้กำไรเลยมาเจออันเนี่ยขายของอันแล้วแบบได้กำไรคือของหนูอะสมมติว่าหนูส่งไป100บางคนเขาก็ไปบวกแบบขาย200ได้เพราะด้วยคุณภาพของมันสามารถไปต่อได้เขาก็ได้กำไรอ่ะร้านเขาก็โตขึ้นเรื่อยๆยอดขายดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าอยากได้ของดีของถูกมีเวลาก็เรียนเชิญได้นะคะที่โกดังมิกิ From Jpan ค่ะปักหมุด GPS ได้เลยนะคะอยู่ถนนเอกชัยก่อน 95/1 กรุงเทพมหานครค่ะแต่ถ้าไม่สะดวกก็ออนไลน์ก็ราคาน่ารักค่ะไลฟ์ทุกวันเสาร์อาทิตย์ 11 โมงกับ 6 โมงเย็นที่เพจมิกิ From Jpan นะคะบางทีมีช่วงนาทีทองว้าวๆเคยราคาหลักสิบเสื้อผ้าอย่างเงี้ยบางทีตัวละ50 บาท 80 บาทเงี้ยได้ของญี่ปุ่นมือหนึ่งไปแล้วนะคะ